ว้าว น้องกระรอกน่ารักมากๆ เลยครับ เห็นบ่ทุกคน กินเยอะๆ นะครับ เลือกกินเลยนะครับผม
Ich möchte Geld von den
สำบายดีครับผม สำบายดีพี่ๆ เพื่อนๆ และ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม ตอนนี้บ่าวปีเตอร์ตามหาน้องกระรอกนะครับ ว่าจะเจอไหมครับ เอ๋ย ตอนนี้บ่าวปีเตอร์เอาถั่วเหลืองมาให้นะครับเนาะ ไปทุกคนรับชมเลยครับผม ตอนนี้ทุกคน สาวลาวจะเอาอาหารกระรอกให้นะครับผม ว่าจะอยู่ไหมครับผม นี่เห็นบ่ นี่สาวลาวกับบ่าวลาวนะครับ ก็มีนกนี่ด้วยนะครับผม คือบ่เห็นสาวน้ำ เหรอ พุ้น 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 อยู่พุ้น ต้นใหญ่พุ้น ว่าสิเจอน้องกระรอกบ่น้อครับมื้อนี้
แดดมันลงมานี่นะ
อ๋อ นี่นะครับผม เอาหยังให้มันกิน แอปเปิ้ลเหรอ
เป็นค่ะ
นี่เอาแอปเปิ้ลให้น้องกระรอกนะครับ
กินเองก็ได้
<laughs> คนกินก่อนจะกระรอกกินนะครับ นี่นะครับผม น้องกระรอกมาแล้วครับ ว้าย เห็นบ่ สาวลาวเอาแอปเปิ้ลมาให้น้องกระรอกเขานะครับผม โอ้โห น่ารักจังเลยนะครับผม นี่ นะครับผม น่ารักนะครับ ว้าย น้องดำนะครับนี่
สาวลาวให้อาหารกระรอก
โอ้โห กระรอกวิ่งมาเลยครับผม ว้า ได้แล้ว นี่ทุกคน
เอิ้นอยู่ค่ะ ตอนนี้เราเอิ้นอยู่
นี่บ่ทุกคน นั่งกินอยู่นี่ เอาเนี่ย คนน้องกระรอกนะครับ กินถั่วนะครับ บ่าวปีเตอร์เอาถั่วมากินนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ว้าย
ใครจะไปกล้าลาก
น่ารักมากนะครับ น้องกระรอกนะครับผม นี่ ไปแล้ว ว้าว น่ารักมากๆ เลยครับผม เห็นบ่ทุกคน เอา นี่ทุกคน ว้าว ตัวนี้มันจะ แม่น
บ่กล้ากินเด้อ กินบ่ลงเด้อซั่นน่ะ
อย่าเข้าใกล้เลยเด้อพี่น้อง อุ้ย ดูดิ มารอเราอะเต็มเลยทางนู้นอะ เจ้าทำสิให้
นี่ทุกคน กระรอกนะครับ โอ้ น้องเขาน่ารักมากๆ เลยนะครับผม นี่เร็ว นี่นะครับผม ว้าว ตัวใหญ่มากเลยครับผม กินถั่วนะครับ น้องกระรอก เห็นบ่ทุกคน มันกินเหรอ เอา ไม่เอาอะครับ อ้าว ตกแล้วนี่ เอา โอ้ สาวน้ำโดนกระรอกกัดนิดหน่อยเนาะ เจ็บปะ
เนี่ย
อ๋อ
แบบแห้งอะ
เมื่อกี้มาดึงออก
แสดงว่ามันหิวแห้งเลยเนาะ
แม่
ทำไมทำร้ายกันอย่างนี้อ่ะ กินแล้ว กินแล้วใช่ไหม
ตอนนี้โดนกัดน้องสาวน้ำนะครับผม อร่อยไหม มา ฝั่งนี้มา อยากกินอะไรครับ โอ้ ค่อยกินดิ เห็นบ่ทุกคน ว้าว ว้าว น้องกระรอกน่ารักมากๆ เลยครับ เห็นบ่ทุกคน นี่ กินเยอะๆ นะครับ เลือกกินเลยนะครับผม เห็นบ่ ตัวใหญ่มากเลย น่ารักมากๆ มันไม่กลัวใครเลยนะ บางตัวก็กลัวคน อันนี้มันชอบ มันใช้มันหิวนะครับผม เอาถั่วเหลืองแล้วก็หมากแอปเปิลนะครับ ให้น้องมันกินนะครับ นี่เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ทุกคน ว้าว ครับ กินเยอะๆ นะครับ น้องกระรอกนะครับ กระรอกสวยก็คนเยอะจังเลย บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า ขอบคุณครับ ตามหาน้องกระรอกเลยละครับผม